สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ กลับมาพบกับช่องแค่เล Channel อีกแล้วค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้แค่เลจะมาแชร์ สาม เคล็ดลับ สาม วิธีแกะกุ้งอย่างไรให้น่าทานนะคะ แล้วก็แกะกุ้งได้ง่ายด้วยนะคะ สาม วิธีนี้นะคะ ค่ะ แล้วการแกะกุ้งแต่ละวิธีเหมาะกับการทำเมนูอะไร เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ เราจะมาแชร์กันค่ะ แต่ก่อนจะไปรับชมก็ฝากกดติดตามให้กับช่องของแค่เลด้วยนะคะกุ้งแค่เลก็ใช้เป็นกุ้งขาวปกติค่ะ ตัวไม่ใหญ่มากนะคะ วิธีแรกนะคะ เราจะใช้กรรไกรค่ะ เด็ดหัวกุ้งออกแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นก็ใช้กรรไกรทำ ทำตามในคลิปวิดีโอแค่เลเลยนะคะ ตัดไปแบบนี้ค่ะ ให้เหลือข้อตรงปลาย เอ่อ ปลายหางเขาด้วยนะคะ หลังจากนั้นก็ทำการแกะได้เลยค่ะ วิธีนี้ง่ายมากเลยนะคะ และในส่วนของเส้นดำกุ้งเส้นขี้กุ้งนี่นะคะ เราก็เอามือออก เอ่อ หยิบออกได้เลยค่ะ หรือว่าใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ จิ้มออกเลยค่ะ เห็นไหมคะ วิธีนี้ง่ายมากเลยนะคะ ค่ะ วิธีนี้นะคะ เหมาะสำหรับกุ้งที่เอาไปผัดเผ็ดนะคะ หรือว่าเอาไปทำพวกผัดกะปิผัดสตอนะคะ หรือว่าผัดกะเพรา กุ้งเราจะต้องทำวิธีนี้จะได้ดูน่าทานนะคะ วิธีที่สองนะคะ เดี๋ยวเราจะ เอ่อ เด็ดหัวกุ้งออกแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นก็ใช้ช้อนนะคะ แกะเปลือกกุ้งได้เลยค่ะ เหลือ เอ่อ ตรงหางเขาไว้สักข้อหนึ่งนะคะ ได้เอาไว้จับแบบนี้เนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวทำให้ดูอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะ สำหรับใครที่ไม่ใช้ช้อนก็ใช้มือแกะได้นะคะ เหมือนกันค่ะ จะใช้ช้อนหรือใช้มือก็ได้แล้วแต่สะดวก แต่แค่เลยว่าใช้ช้อน เอ่อ ง่ายกว่าสะดวกกว่านะคะ ค่ะ เมื่อเราแกะกุ้งได้แบบนี้แล้วนะคะ ถัดไปเราจะใช้ไม้จิ้มฟันค่ะ จิ้มลงไปนะคะ ตรงหลังกุ้งค่ะ นี่ค่ะ สักประมาณข้อที่สองนะคะ จิ้มลงไปเลย แล้วก็ทำการดึงแบบนี้ค่ะ ถ้ามีเส้นคาวนะคะ เส้นคาวใหญ่ๆเขาจะออกมาเลยนะคะเนี่ย นี่ค่ะ เส้นคาวกุ้งตัวนี้ไม่ค่อยมีเส้นคาวมากนะคะ เส้นคาวหรือว่าขี้กุ้งเนาะ นี่ค่ะ ประมาณข้อนี้นะคะ ก็ใช้ไม้จิ้มฟันจิ้มลงไปได้เลย นี่ค่ะ เส้นจะออกแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เส้นขาวเส้นขี้เขานะคะ นี่ค่ะ วิธีนี้นะคะ เหมาะสำหรับเอาไปทำกุ้งทอด กุ้งชุบแป้งทอดนะคะ ค่ะ จะสวยนะคะ ถ้าเราทำวิธีนี้เนาะ นี่ค่ะ เวลาเราเอาไปชุบแป้งทอดจะได้เหลือหางนะคะ ไว้เอาไว้จับนะ เวลาเราเอาไปทอดแบบนี้ค่ะ ค่ะ นี่เหมาะสำหรับกุ้งชุบแป้งทอด กุ้งทอดนะคะ หรือว่าจะทำกุ้งดองซีอิ๊วก็ได้นะคะ ใช้วิธีนี้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีแกะวิธีที่สามกันเลยค่ะ วิธีที่สามนะคะ เราจะไม่เอาหัวกุ้งออกค่ะ แล้วก็จะไม่เอาเปลือกกุ้งออกนะคะ จะใช้ไม้จิ้มฟัน จิ้มลงไปที่หลังเขาเลยค่ะ นี่ค่ะ จิ้มลงไปที่หลังเขาเลยนะคะ ถ้าหากว่าข้อที่สองนะคะ จิ้มไปแล้วไม่เจอเส้นขาวเส้นขี้เขาก็ขยับมาเป็นข้อเดินตรงนี้ก็ได้ค่ะ ข้อที่สามนะคะ นี่ค่ะ เอาขี้ออกให้หมดเลยนะคะ วิธีนี้เหมาะสำหรับเอาไปทำกุ้งอบเกลือหรือว่ากุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ นี่ค่ะ แค่เลยลืมนะคะ นี่เราตัดตรงนี้ออกด้วยนะ ก่อนที่เราจะเอาไปทำกุ้งอบวุ้นเส้นหรือว่ากุ้งอบเกลือนะคะ นี่ค่ะ เหมาะมากๆเลยนะคะ ถ้าขายกุ้งอบวุ้นเส้นส่วนมากนะคะ เขาจะไม่แกะเปลือกออกเนาะค่ะ ก็จะอบแบบนี้เลยค่ะ ทั้งอบเกลืออบวุ้นเส้นนะคะ นี่ค่ะ ก็จะใช้วิธีนี้นะคะ ค่ะ และนี่ก็เป็นสามวิธีการแกะกุ้งนะคะ ให้แกะได้ง่ายๆนะคะ เหมาะสำหรับทำเมนูต่างๆ ค่ะ วิธีนี้เหมาะสำหรับกุ้งแช่น้ำปลา กุ้งผัดเผ็ดนะคะ ผัดกะเพราค่ะ วิธีนี้นะคะ เหมาะกับกุ้งทอด กุ้งชุบแป้งทอดนะคะ วิธีนี้เหมาะกับทำอบเกลือนะคะ หรือว่าอบวุ้นเส้นค่ะ สามวิธีง่ายๆนะคะ ค่ะ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้กับช่องของแค่เลด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ